ถ้าเอ่ยชื่อนักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ค้าแข้งอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานในสมัยปัจจุบัน แน่นอนว่าทุกคนย่อมนึกถึงนามของดาบิด เดเคอาครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ จอมหนึบวัย สามสิบสอง ให้สัมภาษณ์แล้วว่าเขาพร้อมจะอยู่กับทีมต่อพร้อมลดค่าเหนื่อยถึงขั้นแขวนถุงมือกับสโมสรได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความผูกพันระหว่างเขากับสโมสร ซึ่งกินเวลาร่วมทศวรรษนะครับ มรดกจากยุคป่าเฟอร์กี้ครับ ปี สองพันเก้าถึงสองพันสิบ คือฤดูกาลที่ดาบิด เคอา ในวัย ยี่สิบ ปีได้ลงเล่นฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ เวลาต่อจากนั้นชื่อเสียงของเดวิด เดเคอา นะครับก็ถูกพูดถึงบนหน้าสื่ออย่างต่อเนื่องครับ เขากลายเป็นผู้รักษาประตูเนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปได้รับการยกย่องว่าจะเป็นผู้รักษาประตูตัวตายตัวแทนของอิเก้คาซิยาสมือหนึ่งทีมชาติสเปน เส้นทางลูกหนังของ เด เค อา สดใสสุดๆ และสโมสรก็ไม่ยอมจะเสียเด็กคนนี้นะครับ แอตเลติโกมาดริดครับตัดสินใจยืดยืดสัญญานะครับให้มือกาวดาวโรจน์คนนี้ออกไปถึงปี สองพันสิบสาม ครับ เพราะฝีเท้าเด่นจนได้รับจับตามองครับ โดย เด เค อา ครับไปเตะตาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่อยู่ในช่วงหาตัวตายตัวแทนของเอ็ดวินวันเดอร์ซาร์นายด่านจอมเก่าที่เตรียมแขวนถุงมือในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ แม้ตอนนั้นแมนยูไนเต็ดมีข่าวว่าอยู่ในช่วงพิจารณาหาโกฝีมือดีอยู่หลายคนนะครับ สื่อหลายสื่อรายงานว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับไม่ค่อยพลาดลงคุมทีมข้างสนาม หากไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆในศึกลีกคัพในปี สองพันสิบ ครับ แมนยูดวลกับสคันท็อปนะครับยูไนเต็ดเกมนั้นไม่มีกุนซือจอมเก่าคุมทีมข้างสนาม ว่ากันว่าเป็นเหตุจำเป็นในตอนนั้นนะครับของเฟอร์กี้คือต้องการเดินทางไปที่สเปนด้วยตนเอง เพื่อส่องฟอร์มของดาบิด เด เค อา ในเกมที่แอตเลติโกมาดริดครับฉะแข้งกับบาเลนเซียครับ และแล้วทีมดังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ก็เลือกนายด่านที่จะเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของฟานเดอร์ซาร์นะครับจนได้นะครับซึ่งหัวก็ไปออกที่ เด เค อา ครับ ดิวเสร็จในปลายเดือนมิถุนาปี สองพันสิบเอ็ด ครับ โดยที่แมนยูนะครับยอมทุ่มเงินราว สิบแปดจุดเก้า ล้านปอนด์ครับเป็นสถิติของผู้รักษาประตูที่ค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีก เวลาผ่านไปหนึ่งฤดูกาลครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามคำกล่าวของเฟอร์กี้ครับอย่างแท้จริง เพราะ เด เค อา เริ่มปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษได้ดีขึ้น ความมั่นใจของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับความไว้วางใจและมีส่วนสำคัญในการพาแมนยูที่เซอร์อเล็กนะครับคุมบังเหียนนะครับเป็นปีสุดท้ายจบลงด้วยตำแหน่งแชมป์ครับ ความเสมอต้นเสมอปลายของ เด เค อา ครับหลังการอำลาการคุมทัพของ Red Devil ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับนักเตะอย่าง เด เค อา นะครับไม่ว่าในแต่ละฤดูกาลครับแมนยูจะจบลงด้วยผลงานแบบไหน เด เค อา คือนักเตะที่ทำผลงานที่โดดเด่นอยู่เสมอ แน่นอนว่าภาพจำของผู้รักษาประตูชาวสเปนคนนี้ก็เซฟประตูที่งัดทั้งมือทั้งแขนทั้งขาจนปฏิเสธประตูของคู่ต่อสู้นะครับจากจนแฟนๆได้เห็นประโยคอันเป็นที่มีต่อเขาอย่างที่กะอย่างคำกล่าวที่กล่าวว่าเซฟแล้วเซฟอีกเซฟมือแตกเป็นต้นนะครับ กับสถานการณ์ปัจจุบันครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับ ดาบิด เด เคอา เผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคตการค้าแข้งอีกครั้งหนึ่งครับ การเข้ามาของกุนซือคนใหม่อย่างอีริกเทนฮากที่นำสไตล์การเล่นฟุตบอลสมัยใหม่เข้ามา เหมือนกับที่เคยทำให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับประสบความสำเร็จ มันจึงทำให้ผู้รักษาประตูฟุตบอลในยุคใหม่ไม่ได้มีแค่หน้าที่เฝ้าประตูอีกอย่างเดียวอีกต่อไปนะครับนายด่านต้องมียุคมีความโมเดิร์นในตัวนะครับ ใช้เท้าด้วยดีนะครับเป็นต้นนะฮะ สำหรับ เด เค อา เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ขึ้นชื่อได้ว่าป้องกันประตูได้มากกว่าครับ การเล่นในบทบาทของผู้รักษาประตูยุคใหม่ จุดนี้เขาถูกตั้งคำถามอยู่บ่อยๆว่า เขายังทำได้ไม่ดีครับในการใช้เท้าในการเตะบอลนะครับ ยกตัวอย่างเกมบุกพ่ายเบรนท์ฟอร์ด สี่ศูนย์ ในต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับที่เจ้าตัวออกบอลสั้นในแดนตัวเองไม่ดีจนทำให้คริสเตียน เอริกเซนโดนคู่แข่งแย่งบอลจนมาเสียประตูที่สองนะครับ นั่นก็ซึ่งมาเป็นข่าวลือในช่วงก่อนหน้านี้และปัจจุบันนะครับจากสถานการณ์ที่สัญญาของเขากำลังจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ครับว่าเขาจะได้รับการขยายสัญญาออกไปหรือไม่ครับ ใช่แล้วครับ เด เค อา ครับเผยกับ Manchester Evening News ครับ แค่ต้องการโฟกัสไปกับการฝึกซ้อมให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แต่มันจะจบลงด้วยทางที่ดีแน่นอนผมหวังว่าเป็นแบบนั้นนะ ผมบอกเสมอนี่คือสโมสรของผมผมอยู่ที่นี่มาหลายปีมากๆและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้อยู่ที่นี่ผมมีความสุขที่นี่เหลือเกิน อนาคตของการค้าแข้งของดาบิด เด เค อา ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องรอให้คำว่า Official มายืนยันเท่านั้นครับ แต่ทว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องใช้คำใดๆมาช่วยการันตีนะครับนั่นคือความผูกพันครับที่เขามีต่อสโมสรรวมถึงแฟนบอลโดยที่เงินเงินทองทองไม่ใช่ปัจจัยหลักของเรื่องนี้แต่อย่างใดครับ